ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่
Copper Buffet
เชิญจ้ะ
แล้ว
อุ้ยหล่อหล่อทะลุแว่นมาเลยอะหล่อทะลุแมสมาเลยชื่ออะไรนะ เป้หรอเคยมีแฟนชื่อเบนหรือยัง พี่ว่าน้องกินหมดไหมหนึ่งคำ
จริงเหรอเบนชลาทิศหรืองูเหลือม
ไหม ดูปากน้องสินิดเดียวเอง ไม่ต้องเช็ดน้องเช็ดเองเครื่องสำอางหลุดหมด
ให้พนักงานชายเอามาแล้วมันช่วยอะไรวะ
เอาพี่ไม่เคยเห็นว่าเวลาแบบเพราะว่าพอเห็นผู้ชายหล่อๆปุ๊บเราจะอะไร
น้ำเดิน
น้ำเดินเห็นไหม
หมอกจะงดงามและทำให้เยือกเย็น แสนจะเย็นสบายเมื่อยามเช้า ถ้าเป็นควันไฟ ถึงจะบางเบาหากเข้าในตาเราก็คงจะทำให้เสียน้ำตาเธอเป็นยังไงฉันอยากรู้
คุณคะวันนี้เจ๊คิ้มกินรอบวงนะคะจะพามาที่ Copper Buffet ที่ตึกเซนส์ปิ่นเกล้าชั้น 2 ค่ะราคาบุฟเฟ่ต์นะคะอยู่ที่999 บาทไม่ใช่เดินเข้ามาเฉยๆจะได้กินนะคะโอ้จองกันเป็นอาทิตย์ค่ะต้องจองล่วงหน้านี่คิวยาวขนาดนี้คุณคิดว่ายังไงเหรอแล้วเขายาวกันเป็นไปเป็นเดือนเลยค่ะคุณนี่ดิฉันก็รอเบนนานแล้วนะเบนก็ยังไม่มาเลยเซ็งๆแบบนี้นะจ๊ะระหว่างรอก็ต้องหาอะไรกินนิดนึงสดา ซันสแน็คนะคะเม็ดดีมีประโยชน์เป็นเมล็ดทานตะวันเคลือบธัญพืชอบกรอบเด็กผู้ชายหน้าซองนี่น่ารักนะจ๊ะน่ากินพอๆกับเมล็ดทานตะวันซันสแน็คเลยจ้ะกินนี่มีประโยชน์ตรงไหนมีวิตามิน B1 แล้วก็ไม่มีคอเลสเตอรอลเราชิมแบบ original กันก่อนให้เรียกรสชาติ original รสต้นตำรับค่ะจริงๆแล้วมีหลายรสนะจ๊ะซันสแน็ครสโนริสาหร่ายอร่อยแนวญี่ปุ่นซันสแน็ครสบาร์บีคิวอร่อยแบบอินเตอร์และมาใหม่เลยนะคะซันสแน็ครสชาติมาล่าเสฉวนค่ะเซ็งๆกินซันซัน อันนี้เขานั่งรอนานถ้าทางจะหิวด้วยเซ็งด้วยเราเอานี่ไปแจกเขาดีกว่ากินขนมรอไหมคะสวัสดีค่ะกินซันสแน็ครอไปก่อนเลยอันนี้รสโนริสาหร่ายขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะระหว่างที่รอเขานะจ๊ะก่อนเขาจะมานะจ๊ะเราก็กินรอไปก่อนนะจ๊ะขอบคุณนะคะเอาไว้กินแก้เซ็งนะคะ เซ็งเซ็งกินซันซันจ้าเราก็แจกไปเรื่อยๆนะคะแจกไปนะคะอ้าวไม่เอาเหรอจ๊ะเอาไม่เอาอ้าวเบน
เอาค่ะเอาค่ะขอบคุณค่ะ
ไปยืนรอพี่ตั้งนานแล้วเหรอ
นี่แจกอะไรคะ
นี่ไงซันสแน็คไง
มันคืออะไรคะ
มันคือเม็ดทานตะวัน
รสโนริสาหร่าย
ใช่นี่เราก็ต้องยืนรอคิวอีกสักพักหนึ่งกว่าเราจะได้เข้ากินก่อนแล้ว
พี่ ให้น้องมารอน้องหิวมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวนี้เรารอไปก่อน
นี่วันนี้พาน้องมาไหนเนี่ย
นี่ไงบุฟเฟ่อินเตอร์ร้านนี้พี่กินประจำแต่ว่าคิวยาวมากเลยปะ
ยืนมองอยู่ว่าเขากินอะไรกันน่ากินมาก
น้องไม่เคยมาแถวนี้ใช่ไหม
นี่เลยตอนเรียนอยู่แถวนี้แต่พอมีผัวเราก็เลิกวันนี้ค่ะ
<laughs> มีบัว
ทำอาหารอร่อยอร่อยให้พี่กินนะคะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่
คอปเปอร์บุฟเฟ่
อ่ะมาไหนสิมีอะไรจ้าเด็ดๆร้านนี้
ร้านนี้ร้านประจำของพี่พี่บอกเลยมีสเต็กนะ
โอ้เขาบอกว่าสเต็กเด็ดมาก
ใช่
ไอ้นี่น่ากินไอ้นี่ได้ยินกินที่สัมมานานแล้วซุปเห็ดอ่ะ
ซุปเห็ดทรัฟเฟิล
โอ้อยากกินอยากกิน
มันมีสเต็กซุปเห็ดทรัฟเฟิลแล้วก็ซูชิเนื้อวากิวออสเตรเลีย
อ๋อที่นางเสิร์ฟเป็นถาดๆปะที่แบบว่านางแผ่มาเต็มถาด
ใช่ใช่มีหอยนางรม
มาจากไหนหอยนางรมบอกมาก่อนมาจากอังศิลาหรือว่าไงสุราษฎร์ อังศิลาก็จะเล็กหน่อย นะแต่ถ้าแบบว่าเป็นรุ่นใหญ่เราก็ต้องสุราษฎร์อย่างนี้
ทำไมรุ่นใหญ่อังศิลาอังศิลา
ก็อังศิลาจะเป็นแบบคำเล็กๆกินพอดีพอดีเป็นครีมครีมแต่ว่าสุราษฎร์นี่เน้นแบบอุ๊อุ๊อุ๊
แต่ไม่ได้มาง่ายๆนะที่นี่เขาก็ต้องจองกันนะจองกันคิวแน่นมากเลยคือวันหนึ่งอ่ะที่เนี่ยเขามี4รอบรอบหนึ่งเนี่ยกินได้2ชั่วโมง
แต่ต้องคือกินเท่าไหร่ก็ได้
แต่ถ้าเรามาจองอ่ะจะต้องมาจำ 50%
เพราะไปเขาว่าคิวยาวมากเลย
ใช่ถ้าเป็นสมาชิกอ่ะก็จะได้ลด 10%
สมมติว่าวันนี้ไปกินคอปเปอร์กันแต่ที่รักเข้ามาเลยไม่ได้กิน
เดือนหนึ่งอ่ะรอดิ
ต้องรอ
รอไหมรอไหมรอเดือนหนึ่ง
แสดงว่าอร่อยจริงเนาะอร่อยไหมคะทุกคน แล้วลูกค้าเขาไม่เล่นด้วยไหมลูกค้าเขาไม่เล่นด้วยยังไงต่อแล้วมีอะไรอีกเมนูอะไรอีก
ลำเลียงให้ดูเลยดีกว่า
อะไรอ่ะ
นี่ไงน้องบอกว่าน้องสายเนื้อใช่ป่ะ
โอ้ยน่ากินมากเลยอ่ะโอ้ยเดี๋ยวก่อนสิหนูพอดีพี่เป็นกระเทยค่ะพี่ไม่ถูกกับพนักงานเสิร์ฟหญิงจริงๆพี่ขอพนักงานเสิร์ฟชายได้ไหมเอาคืนก่อนจ้า เขาจะตบน้องไหม
ไม่เขารู้ว่าน้องน่ารักไงให้พนักงานชายออกมาแล้วมันช่วยอะไรวะ
มันเรียกน้ำย่อยไง
เหรอ
เอาพี่ไม่เคยเห็นว่าเวลาแบบเพราะว่าพอเห็นผู้ชายหล่อๆปุ๊บเราจะอะไร
น้ำเดิน
น้ำเดินเห็นไหม เชิญจ้ะ
แล้ว
อุ้ยหล่อหล่อทะลุแว่นมาเลยอะหล่อทะลุแมสมาเลยอะสวัสดีค่ะชื่ออะไรอะ ชื่ออะไรนะ เป้หรอเคยมีแฟนชื่อเบนหรือยัง เมนูอะไรหรอหมูสามอย่างเหรอรับเราไปวางตรงนี้เป็นอีกอย่างหนึ่งไหม ผู้ชายทำหน้าแบบ สเต็กหนูไข่ดำแล้วนั่นอะไรอ่ะในมือเธอ
สปาเกตตี้ผัดพริกกระเทียมด้วยว่ะ
หมดแล้วเหรอในใจเป้ที่มีให้เรา
ทุกดอก
เป้ออกไปเลยปะแค่นี้เป้เลี้ยงเราไม่อิ่มหรอกอ่ะคนต่อไปเข้ามา
นางนี่สองมาตรฐานจริงนะ
สวัสดีจ้า
เสียงสองด้วย
มอสเหรอเราชื่อแท่งนะและนี่ชื่อกบ กบแท่งมอสไง
เขาก็กำลังจะกลับมาละครกบ
เอาเข้ามาแล้วก็ดีก็โปรโมทให้เขาหน่อยสิ
สามมุม
มาดูได้เลยช่องวัน31นะฮะ มอสเสิร์ฟอะไรอ่ะ
สปาเกตตี้ซอสแกะดู
เขาแกะมาแล้วว่ากินได้ถ้ายังไม่แกะก็กินไม่ได้ อ่ะ3 บาท5 บาทเอาลงมาเลยดีกว่าปะ รำคาญละ
ขอบคุณนะคะ
เหนื่อยไหมอ่ะ
อะไรอ่ะ
ก็เขาอยากให้น้องดูเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมก็หลังๆคนบอกว่ากระเทยไม่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนี่น้องเป็นมิตรกับทุกคนเลยนะ
เอาจริงๆไปไหนพี่ก็เห็นน้องอ่ะเป็นมิตรต่อทุกคนน่ะจะเป็นคนอารมณ์ดีเกลียดคนแบบไหนที่สุด
เกลียดคนหยิ่งเหยียด
ยังไงคือหยิ่งเหยียด
เจอสายตาแบบเนี้ย ใส่เรา
ยังไงเขายืนรวมกันหรือเขายืนคนเดียวแล้วมามองเราอย่างเงี้ยเหรอ
มันเป็น sense อะผมว่าน่าจะพูดแทนใจหลาย ๆ คนที่แบบว่ามีเป็นแบบนี้คือเรามีความรู้สึกว่าการเป็นแบบเราอะมันถูกกดไว้ในระดับหนึ่งนะตั้งแต่เราเกิดมาทุกคนต้องไม่ว่าจะต้องโดนล้อเป็นอีตุ๊ดอีตุ๊ดอ้วนดำอีกระเทยดำทุกคนอาจจะคิดว่าเป็นเรื่องปกตินะแต่จริง ๆ แล้วมันเป็นปมอยู่ในใจคนนะแล้วมันเหมือนกับว่าเป็นสิ่งที่เราต่อสู้มาตลอดชีวิตนะไอ้สิ่งที่เราจะต่อสู้หรือจะทำได้ก็คือเราพัฒนาตัวเอง
ถ้าสมมติ
ดูแลพ่อแม่ดูแลครอบครัวให้ดีใช่ไหม
นี่ไงโฟกาที่น้องพูดถึงอะ อะไร
เป้เหรอ เป้รักเราเรารู้แล้วล่ะเรารู้แล้วว่าเธอรักฉันเธอเสิร์ฟฟัวกราให้ฉันผัวฉันยังไม่ทำแบบนี้เลย อันนี้ก็คืออ่อม lobster เป็นอ่อม lobster tail
อ่อม
อันนี้มาจากอ่อมประเทศอะไรคะแคนาเดียนหรือเปล่าคะแคนาดา ว้าวน่ารับทานมากเลย ทำอะไร น้องเป็นอะไรกับพนักงานมากไหม
น้องก็
มีแฟนหรือยัง ผู้หญิงผู้ชาย ก็ยังไม่มีแฟนผู้ชายสิ ก็มีได้กันอย่างละหนึ่งตำแหน่ง
ถามอย่างนี้ได้ด้วยอ่ะ
ไม่ได้เหรอไม่ได้โอเคเป้เป็นคนที่ไหนอะอย่าบอกว่าทุกที่นะ
โอ้โห
เดี๋ยวก่อนนะพอเราบอกว่าเรา request พนักงานผู้ชายปุ๊บน้องพนักงานผู้หญิงหายไปเลยเนาะ คือหายไปจากชีวิตเราไปเลยอะน่ารับประทานมากเลยซูชินะฮะมีพุงแซลมอนมีแซลมอนนะฮะ
ดี ซูชิ รู้ไหมว่าคนที่เป็น head ของซูชิเนี่ยระดับมือต้นๆของบ้านเรานี่ทำโอมากาเสะเก่งมาก
อ๋อ
ใช่ชื่อเชฟเชษเก่งมากๆอันนี้เนี่ยคือสปาเกตตี้
ขอบคุณครับ
lobster เป็นเมนูพิเศษที่พี่เกษมฝากให้พี่เกษมไปวิปัสสนายังฝากอันนี้ให้ขอบคุณนะคะ
ฝากให้ จิตใจยังแผ่เมตตามาถึงเนาะ
ถึงเรานะจ๊ะสาธุ
ขอบคุณมากครับน่ารับประทานมากเลยน้องเลือกกินไม่ถูกอ่ะเอานี้ไหมเกาเหลาเนื้อก่อนเลยไหมพี่
อ่ะเกาเหลาไหม แต่ต้องกินกับข้าวพี่เป็นคนที่แบบชอบกินข้าวมากอ่ะหาข้าวก่อน
เดี๋ยวก่อนนี่คืออะไร
<laughs> หอบข้าวมากินเอง
เอามากินเองเลยเหรอ
ข้าวแสนดีของฉันเนี่ย
จีจีจี
ใช่ เป็นข้าวหอมมะลิ 100% โก
โกที่แปลว่าไปอะนะ
ไม่ใช่โกที่แปลว่าทองคำอ่ะจ้า
อ๋อทองคำเดี๋ยวก่อนชอบความที่เอาหม้อหุงข้าวมาเองอะค่ะ
ชอบอ่ะ บางครั้งอ่ะเราก็ขี้เกียจเถียงกับใครนะถ้าเกิดว่าข้าวมันแฉะหรืออะไรมีคนเป็นคนไม่กินข้าวแฉะ
ขอน้องกินด้วยได้ไหมคะ
ได้กินแล้ว ได้เลยอ่ะน้องอ่ะ
ขอบพระคุณค่ะนางเสิร์ฟเป็นรูปหัวใจ
<laughs> ไม่ใช่
จะบอกว่าข้าวแสนดีเป็นข้าวหอมมะลิจากอุบลราชธานีนะคะหอมอร่อยนุ่มละมุนขึ้น2 เท่าเลยค่ะ พูดแทนค่ะเพราะมี cue card ขึ้นชิน
ไปหาซื้อกันนะที่กูเม่มาร์เก็ตวิลล่ามาร์เก็ต
ข้าวนี้น่าทานมากเลยหุงได้เมื่อไหร่คะ
บอกแล้วว่ามันหอมนุ่มนานอร่อยหุงเมื่อไหร่ก็ช่างแต่มันนุ่มนานมากไงมะ
อุ้ยน่ากินน้ำมันข้นคักมากเลยเนาะ
หัว
อ๋อน่ากินมากเลยอะคุณ
นะ
คือแบบว่าใครนะที่กำลังเป็นแบบมีความรู้สึกว่าเอ๊ะฉันเป็นปอบหรือไม่เป็นปอบอะให้ลองแนะนำมากินที่นี่แล้วลองมากินเกาเหลา
คอปเปอร์ให้มากิน
ถ้าเป็นปอบจะหยุดไม่ได้
จริงๆหยุดไม่ได้เอาความจริงแล้วอ่ะข้าวนุ่มๆอ่ะดูเด็กคือมันจะมีความเป็นยางอยู่นะเพราะข้าวบางที่อ่ะไม่มีความเป็นยางอยู่เลยเลี้ยงคนไม่ขึ้นข้าวไม่มียาง
จริงเหรอ
จริง
น้องก็เป็นคนแบบนี้แหละเลี้ยงใครก็ไม่เคยขึ้น อยู่ดีก็โกรธวะ พี่ว่าน้องกินหมดไหมหนึ่งคำ
จริงเหรอ
คือน้องก็ไม่รู้ไงน้องก็ถามพี่พี่ว่าน้องกินหมดไหม
เบนชลาทิศหรืองูเหลือม
ดูปากน้องที่นิดเดียวเอง
จริงกินจังอ่ะ
อร่อยเนาะ ไม่ต้องเช็ดน้องเช็ดเองเครื่องสำอางหลุดหมด
กินข้าวกับใครอร่อยที่สุดไม่ได้กินข้าวกับผู้ชายแล้วจ้ะกินข้าวกับเบนชลาทิศอร่อยจริง อ่ะจริงอยู่กับก้องสารัตก็ไม่มีความสุขเท่ากับอยู่กับเธอ
พี่ก้องกินได้เยอะหรอ
พี่ก้องมีกินเยอะพี่ก้องกินน้อยๆกินอะไรเพื่อสุขภาพ
เนี่ยเขาถึงได้ดีจนถึงทุกวันนี้ไง พี่จะกินกับน้องพี่ต้องรีบกินนะอีกแป๊บหนึ่งน้องก็เส้นเลือดในสมองแตกตายแล้วล่ะ หน่อยเมนู signature ของร้านฮะ
ก็ที่น้องกินอันนี้ซุปเห็ดทัฟเฟิล
ซุปเห็ดทรัฟเฟิล
อร่อยไหม
อยากให้มันเป็นบ่อแล้วน้องก็โดดลงไปอ่ะ แล้วน้องก็แหวกว่ายอยู่ในเนี้ยเนี่ยมันเมือกมันโอ้นี้ยังไม่ได้กินหอยนางรมเลยนะ
น้องจ๋าน้องเอาหอยนางรมมา2ตัวให้พี่เบน
หอยนางรมนี้กินมากเลยคือสบอกทุกคนเลยว่านี่เขามีหอยนางรมสดๆเลยแล้วก็มาพร้อมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็น้ำพริกเผาแล้วก็หอมแดงเจียว
เป็นคนกินเลยน่าอร่อยเนอะเราเนี่ยไม่อยากจะคุยว่าก่อนหน้าที่จะนั่งเนี่ยตอนรอน้องพี่ก็ฟาดไปยกหนึ่งแล้วนะ
นั่นเฉลยไปให้หมดเลยนะว่าก่อนหน้าน้องมาไปถ่ายมีเทปหนึ่งแล้ว
<laughs> ไม่ใช่
กินมาอีกมื้อหนึ่งแล้ว
หมายความว่าทำไมถึงได้กินไม่ได้เยอะอ่ะ
อ๋อ
อันนี้กระถินใช่ไหมอ่ะเนี่ย
มากินกระถินแล้วมันทำไมมันถึงหวานน้องอยากรู้
มันมีสารชนิดหนึ่งที่อยู่ในนี้ที่มีรสชาติฝาดแล
สปิซดิว้
วพอมันผสมกันกับสารไอ้ที่มันอยู่ในตัวเนี้ย
สปิซดิวและคอกคัตอย่ามาเอาสาระอะไรกับกูนะ
<laughs> กลายเป็นรสชาติ
อุ้ยขอโทษครับลูกค้าในร้านอาจจะมองด้วยสายตาแบบ
<laughs>
ถ้าจะมากินร้านนี้มากินยังไงคะขออีกทีได้ไหมครับ
เขาต้อง add ไล
เข้าไปที่ไลน์แล้วก็ add
น์ at Copper Buffet
ก่อน Copper Buffet จะมีตัว at ก่อนนะใส่ at แล้วก็ Copper Buffet
เลือกรอบเลือกวัน
วันหนึ่งมีกี่รอบ
วันหนึ่งมี4 รอบ
วันหนึ่งมี4รอบวันไหนก็จะมาก็มาจำล่วงหน้าก่อนครึ่งหนึ่ง 50% นะฮะปกติมันราคาเท่ากันทุกรอบ
ใช่ ราคาเท่ากัน 999 รวมเครื่องดื่มด้วยเลิศ
โอ้ บ้าเหรอฉันกินฟัวกราตะกี้นี้จะก็เกินแล้วนะ
เอางี้ดีกว่าพี่ว่าเขาได้กำไรแค่หัวละ100ละมั้ง <laughs> อันนี้สงสัยจริงอยู่ดีๆน้องก็โพสต์ TikTok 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 เต็มไปหมดเลยวันหนึ่งนี้แบบ 7-8 คลิปเนี้ย
เคยสูงสุด14คลิปค่ะ
ทำไมถึงเข้าวงการ TikTok
ไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลยฮะก็ติดโควิดนี่แหละฮะ
คอนเทนต์ที่มันเล่นมันคืออะไรหลักๆคืออะไรน้องเล่นอะไรน้องเล่นอะไร
แล้ว หลักๆของ TikTok ก็คือการ lip sync
อยู่เมืองนนท์คิดถึงเมืองชนแล้วไปอยู่เมืองชนก็คิดถึงเมืองนนท์
อันแรกคืออะไร
สวัสดี come with me
อะไรอะทำสิไหนอะอากาซ่าอะไรอะ
อารุชา ก็เรียนแบบนางโชว์แล้วก็เริ่มลามมาเป็นแบบแล้วก็ฟังเพลงดีว่องดีว่ามาไลวิทนี่ใช่ไหมทุกคนก็ต้องแอนดายาอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราเป็นผู้ชายเราก็เสียงไม่ถึงผู้หญิงเราก็ต้อง
ขำที่สุดเลยเวลาทำอะ
lip sync
ทำไงให้มันปากตรงอ่ะพี่ว่ามันยากมากเลยแต่ว่าเขาบอกกันว่าพวกตุ๊ดเกย์กระเทยจะเก่งเรื่องพวกนี้มากจริงเหรอมันอยู่ใน
ก็จริงๆหลายคนคิดว่าน้องเป็นอาชีพนักร้องหรือว่าเป็นอาชีพพิธีกรนักแสดงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอาชีพหลักจริงๆน้องคือเป็นนางโชว์
ฮะที่ไหนอะ
ในบ้าน
จริงเหรอแล้ว
เดาได้เลยว่ากระเทยทุกคนต้องมีอาชีพนางโชว์เป็นอาชีพเสริมและหลักอยู่ในตัวเอง
อันไหนจะต้องท่องอย่างเงี้ยมีปะต้องท่องเหรอ
มีของอาจารย์ยิ่งศักดิ์ท่องอยู่วันหนึ่งคุณผู้ชมเนี่ยรู้สึกสงสัยมากเลยว่าเมื่อวานนี้ไปอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิมาเนี่ยแล้วก็มีการพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อโรคกันโควิดนั่งท่องเป็นวันเนื้อเพื่อที่จะ
อันไหน อันไหนอันไหนท่อง
lip sync
โอ้โหมีความพยายาม
ก็มันไม่มีอะไรทำเอาจริงๆแล้วไม่มีอะไรทำ
ความพยายามของน้องอะ แต่น้องไม่เที่ยวข้างนอกเลยอะคือน้องไม่ได้ไปเดินในที่สาธารณะเลยกินน้องก็กินแบบในที่ปิดๆหน่อยกินในบ้าน
น้องไม่เคยออกไปข้างนอก กินในบ้านน้องอยากกินดีแค่ไหนน้องก็แค่สั่งมากินที่บ้าน
นี่นั่นคือทำ2กิจกรรมคือเล่น TikTok กับกิน
ครับ กิน
พี่เคยไปกินข้าวกับน้องครั้งหนึ่งแล้วน้องสั่งมาประหนึ่งว่าพรุ่งนี้โลกจะแตกมื้อที่แพงที่สุดกินหมดไปเท่าไหร่
ก็เป็นแสนครับ
เป็นแสน
มันมีอยู่ครั้งหนึ่งที่ไปเล่นคอนเสิร์ตก็มากันนั่งอยู่ประมาณ10 คนนะก็สั่งกุ้งเผาตัวใหญ่สุดเอาไม่อั้นอะไรเงี้ยสั่งมาเรื่อยๆอ่ะมันก็เป็นแสนอ่ะ
ทำไมเราถึงเป็นคนใจถึงพึ่งได้แบบว่าชอบเผื่อแผ่คนนู้นคนนี้มันเป็นนิสัยนี้มันมาจากใคร
สมัยก่อนบ้านเราเป็นทำบ่อนการพนัน เราก็จะติดว่าสมัยก่อนจะมีคนในบ้านเยอะมีเด็กในบ้านเยอะอะไรแบบนี้ยายเวลาเลี้ยงข้าวก็จะเลี้ยงเยอะไงแล้วเราก็โตมากับว่าเวลาพ่อเลี้ยงเด็กพาเด็กไปเที่ยวไปกินอะไรแบบนี้เขาก็จะให้เราสั่งเลยแล้วก็อย่าหวงกินให้พี่เขากินลูกหนูอยากกินอะไรก็กินอีกแล้วก็เราจะชินกับการที่มีของอาหารเต็มโต๊ะ
น้องๆ ตอนที่เราไปถ่ายละครเรื่องหนึ่งด้วยกันน่ะทุกครั้งเลยน้องต้องซื้อของมาแบบว่าคืออยู่ในห้องแต่งตัวเนี่ยคนอยู่ในนั้นประมาณ 20-30 คนอะนะน้องซื้อของมาเลี้ยงเหมือนคน100 คนน่ะ
เกรงใจอ่ะ
น้องซื้อเยอะมากอะทำไมน้องไม่เป็นผู้ชายพี่จะอยากได้ผัวแบบนี้มากเลยอะ
โอ้ยให้น้องเป็นคนใจกว้างในหมู่กระเทยบ้างเถอะค่ะ
หมอกจางๆและควัน คล้ายกันจนบางทีไม่อาจรู้ อยากจะถามดู ว่าเธอเป็นดังหมอกหรือควัน หมอกจะงดงามและทำให้เยือกเย็น แสนจะเย็นสบายเมื่อยามเช้า ถ้าเป็นควันไฟถึงจะบางเบาหากเข้าในตาเราก็คงจะทำให้เสียน้ำตาเธอเป็นยังไงฉันอยากรู้เพราะฉันดูเธอไม่ออกยังคงไม่เข้าใจ บางที่เธอเป็นฉันหมอกขาวและบางคราวเธอเป็นเหมือนควัน ฉันนั้นชักไม่มั่นใจ เพราะถ้าฉันต้องเสี่ยงกับควันไฟ จะเตรียมตัวและเตรียมใจ ถอนตัวเพราะว่ากลัวจะเสียน้ำตา
อ่ะโซโล่ค่ะ
หมอกจะงดงามและทำให้เยือกเย็น แสนจะเย็นสบายเมื่อยามเช้า ถ้าเป็นควันไฟถึงจะบางเบาหากเข้าในตาเราก็คงจะทำให้เสียน้ำตาเธอเป็นยังไงฉันอยากรู้เพราะฉันดูเธอไม่ออกยังคงไม่เข้าใจ บางที่เธอเป็นฉันหมอกขาวและบางคราวเธอเป็นเหมือนควัน ฉันนั้นชักไม่มั่นใจ เพราะถ้าฉันต้องเสี่ยงกับควันไฟ จะเตรียมตัวและเตรียมใจ ถอนตัวเพราะว่ากลัวจะเสียน้ำตา จะถอนตัวเพราะว่ากลัวจะเสียน้ำตา จะถอนตัวก็เพราะว่ากลัวจะเสีย น้ำตา
จบค่ะ
ชอบไหมชอบรายการนี้ไหม
ชอบเอาอีกเอาอีก
จ๊ะ เอาอีกเหรอจ๊ะ
เอาอีกมาอีก มาอีกเทปหน้าและเทปถัดไปและเทปถัดไปอีก
เอางี้เอาเบนมาแทนพี่เลย
ไม่เอาไม่เอา
ดีกว่าแล้วเจอกันใหม่นะคะใน EP หน้าเจ๊คิ้มกินรอบวงมาดูซิว่าจะพาใครมาและจะ featuring เพลงอะไร
ก็แน่นอนเบน ชลาทิศนะคะ จริงแล้วก็ฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติ๊งๆเราไว้ด้วยนะคะ
อะยัง โอเคไหมโอเคไหมเบน
ได้น้องโอเคเหมือนถ้าพี่โอเคก็โอเค
โอเคยังอ่ะไม่ได้อัดไว้เลยแล้วก็ตะกี้ไม่นี่ไม่ออกอย่างเงี้ย จริงเหรอ ไม่ได้ record เหรอ
สบายสบายรอบนี้นี่คือตอแหลแล้วนะคือแบบตลกแบบตอแหล
แสนจะเย็นสบายเมื่อยามเช้า
โทษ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 เนื้อหาย อะไรอ่ะ